รวยจนต่างกันแค่ขนาด ทำไมบางคนยิ่งเจออุปสรรคก็ยิ่งรวย ในขณะที่บางคนก็ยิ่งจม มันอยู่ที่ขนาดค่ะ อ้าว แล้วขนาดที่ว่ามันคืออะไร มันก็คือความคิดนั่นเอง คนรวยมองปัญหาเป็นเรื่องจิ๋วเดียว แต่ว่าคนจนเนี่ยมองปัญหาเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ คนรวยมักจะมองปัญหาว่าเป็นเรื่องธรรมดา เขามองหาวิธีการแก้ไขแล้วก็ลุยต่อ ส่วนคนจน โอ้ย ปัญหาใหญ่เท่าภูเขา แก้ไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอก มันยาก สรุปง่ายๆเลยนะ ก็คือถ้าอยากรวยอะค่ะ ก็แค่เปลี่ยนมุมมอง ปัญหาไม่ใช่ภูเขาที่มหึมา แต่แค่เป็นเนินเขาเล็กๆเอง ขนาดของปัญหาอยู่ที่ความคิดของเรา แล้วถ้าวันนี้ค่ะ ถ้าเราเนี่ยอยากทำเงินง่ายๆ นอนอยู่บนเตียงก็ทำได้ อย่างแฮปปี้เองก็คือเทรดทองค่ะ แล้วอยากที่จะแนะนำหนังสือเล่มนี้ แล้วก็เล่มนี้ Think and Grow Rich ของนโปเลียนฮิลแล้วก็ The Secret of Millionaire Mind หรือว่าถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker สามารถไปซื้อได้เลยนะ มันคือการลงทุนที่ต่ำที่สุดค่ะ100กว่าบาทเอง แต่ว่าเชื่อว่าวันนี้เริ่มต้นลงทุนด้วยความรู้ก่อนค่ะ มันก็จะทำให้เรานั้นสามารถเติบโตแล้วก็มั่งคั่งได้ อย่าลืมมาติดตามช่องนี้นะคะ จะเพิ่มศักยภาพในการทำเงินให้กับคุณด้วยละค่ะ